สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มหัวใจใน TikTok กันนะคะ ก็ได้เลยนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดกลับไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm-th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ ที่มีแอดมินคอยบริการด้วย 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้วนะคะ สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์หลักแล้วนะคะ ไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้กันนะคะ คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะจะเลือกเป็นบริการของ TikTok นะคะ ตัวนี้นะคะ กดตรง TikTok เลยนะคะ เป็นเพิ่มหัวใจนะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะคะ คำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ ก็คัดลอกมาเลยนะคะ จากผู้ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ เป็นโพสต์แรกนี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาเลยค่ะ ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำ10นะคะ ใส่ไป10นะคะ ในราคา 0.1 บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ คือเลขออเดอร์ของเพื่อนที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนค่ะ หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ ก็รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีกันอยู่หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร TrueMoney Wallet อังเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% กันเลยนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตั๋วกันไปได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ
Listen to playlists
มีคำ ร้องขอที่เลือกกันได้เช่นกันนะ
based on your mood
คะส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ
on the YouTube Music app.
ตอนนี้นะคะก็กลับไปดูที่หน้า TikTok กันนะคะ ว่ายอดหัวใจขึ้นหรือยังนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดหัวใจก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ขึ้นเกือบครบแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนการเพิ่มความปังของช่องนะคะ ลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ลองเข้ามาเลือกใช้บริการของ KMM-TH ดูนะคะ ขอบคุณนะคะ